สวัสดีครับกลับพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมโอโตตะโฟร์ตี้เอทครับ ห่างหายกันไปพักใหญ่ๆนะครับ ก็ผันตัวไปเป็นช่อง Fancam ระยะหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็กลับมาแล้วกับการรีวิวซิงเกิลที่ สิบเอ็ด นะครับ หรือว่า Sayonara Crawl ของ BNK48 นั่นเอง ซึ่งซิงเกิลนี้จะพิเศษกว่าปกตินะฮะ เพราะว่าผักขมติดเซมนะครับ พิเศษมาก อ่ะ วันนี้เราก็สั่งมาเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวขอแกะให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ สั่งมาเยอะมาก แพ็กเกจหนามากนะครับ ตั้งสองแผ่นเนี่ย เดี๋ยวแกะดูกันเลย นี่นะครับ หน้าตาของแผ่นซีดี Sayonara Crawl นะครับ พร้อมกับเซมัสึทั้ง สามสิบสอง คนนะครับ ผักขมอยู่ตรงนี้นะฮะ เล็กๆตรงนี้ อ่ะ ด้านหลังก็จะมีรายชื่อเพลงแล้วก็จะเป็นอ่า Sayonara Crawl First Rabbit แล้วก็อ่าอีกเพลงหนึ่งทุ่งแสงดาวนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวเวอร์ชั่นที่ไม่มีเสียงร้องอีกสามเพลงด้วยกันนะฮะ คือสิ่งนี้รูปสุ่มมันเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างอ่าเซมซาโยนาระเนี่ยก็มีรูปคนละสามแบบแล้วมั้ง แล้วก็คนที่ติดเซมเอ่อ First Rabbit ก็มีอีกคนละสองแบบ ดังนั้นเนี่ยผักขมจะมีรูปสุ่มสามแบบ แต่ว่าน้องรุ่นสามบางคนอย่างเช่นมีนอย่างเงี้ยที่ติดทั้งเซมซาโยนาระทั้งเซม First Rabbit อย่างเงี้ยก็จะมีรูปสุ่มห้าแบบไปเลยนะครับ โคตรเยอะ อ่า แล้วก็เปิดเข้ามาด้านในก็จะมีอ่าเป็นรูปปกอีกแบบหนึ่งนะครับ รวมเซมทั้งสามสิบสองคน อันนี้ก็จะเป็นอ่าแผ่นซีดีครับ สะท้อนแสงอย่างนี้สวยดีนะฮะ มาดูกัน ก็จะเป็นอ่าทั้งสามสิบสองคนยืนเรียงกันอย่างนี้นะครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นเรียง หน้าแรกเนี่ยจะเป็น center สี่คนเนาะ จะเป็นหน้าหกคนนะครับอย่างนี้นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอ่าตะกี้กล้องร่วงนะฮะอ่าด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภาพ Illustrator อย่างนี้นะครับ พร้อมกับเนื้อเพลงทั้งสามเพลงนะครับ อ่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูรูปสุ่มกันเลย หนึ่งสองสามชึบ อุ้ย อ่า น้ำหนึ่งนะครับ อันนี้คือชุดอะไรอะ คือมันจะมีชุด ชุด ชุดว่ายน้ำ ชุด ชุดเซม ชุด ชุดอะไรสักอย่างนึงเห็น เห็นเขาขายกันนะ แต่ว่านี้ไม่แน่ใจว่าเป็น เอ่อ เป็นชุดว่ายน้ำหรือเปล่า น่าใช่นะครับ อีก อีกแผ่นหนึ่งนะครับ เฮ้ย เจน เจนนะครับ ได้เป็นเจนมั้ง เหมือนจะใช่ เป็นเจนจริงด้วยฮะ อ่ะ สองแผ่นรุ่นหนึ่งมาสองคนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาแบบสั้นๆนะครับ ของมีน้อยเหลือเกินนะฮะ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะหาอะไรมารีวิวให้ดูกันใหม่นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย